ก็รถยนต์เข้าไม่ได้นะครับ ก็มารถไถนะครับ ติดหัวลาก ได้เบอร์โทรผมมาได้ไส
เอาในเฟซ
ใน เฟซบุ๊ก วะ
เบิ่งในเฟซ
โอ้ เบิ่งติดตามผมอยู่ที่ขัน เบิ่งในเพจศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์
แม่น
อันนี้แดดอ่อนๆอ่อนๆก็ไหลเรื่อยๆประมาณนี้แหละครับน้ำ
แดดเดียวก็ทึบ
แม่น
แต่เช้าเพิ่นก็แดด
เอาใจยากอยู่ครับหน้าฝน หาลังมือก็ตั้งท่าสิออกฝนก็ตก
อืม สร้างเพิ่นอยู่นี่
เปิดได้โดนแล้ววันนี้
อุ่นแล้ว
ถึงชั่วโมงยัง
ปิดลง ข้าวหนึ่ง
โอ้นึกว่าเปิดชั่วโมงหนึ่งละ
น้ำมันขาดมันอ่อนบ่จัง มันอ่อนน้ำแดด
อ่อนน้ำแดดแดดมากก็แห้ง อ้าว ขอต้อนรับเข้าสู่ศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้พามาชมบรรยากาศงานติดตั้งนะครับ ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับตำบลนาโพ ก็ เป็นงานท่อสองนิ้วนะครับ ท่อสองนิ้วลงบ่อหกนิ้วนะครับเป็นปั๊ม Handuro หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ สิบห้า คิว หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ น้ำ ท่อสองนิ้วนะครับพุ่งๆเลย ท่อสองนิ้วประมาณไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะประมาณขวดน้ำนี่นะครับสองนิ้ว น้ำแบบ เปิดต่อเนื่องมาประมาณสองชั่วโมงนะครับ ตัดมาที่แผงนะครับให้ดูกล่องปั๊มนิดนึง ปั๊มที่เราติดตั้งนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์หรือ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ ปั๊มสี่นิ้วน้ำสิบห้าคิวท่อสองนิ้วนะครับ กล่องปั๊มจริงๆนะครับ จุดที่แตกต่างของวันนี้นะครับ เรามาแค่สามแผงนะครับ หนึ่งจุดห้า แรง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ใช้สามแผง นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็นแผง LONGi_Solar นะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์ จัดมาแค่สามแผงพอนะครับนะ nameplate ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ LONGi_Solar ของแท้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เทคโนโลยีเราพัฒนาไปเยอะ แผงเราผลิตไฟได้กำลังวัตต์สูงต่อแผงเราก็ไม่ต้องใช้แผงเยอะนะครับ อย่างกรณีนี้เราก็ใช้ สามแผงนะครับ เป็นแผง สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์โมโน LONGi สำหรับปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรง หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ